Microspike เข็มจิ๋วออกแบบได้ตามสั่ง เจาะตลาดสุขภาพและความงามค่ะ บริษัทเราเป็นบริษัท Deep Tech Startup ที่ใช้นาโนเทคโนโลยีนะคะ ในการผลิตเข็มขนาดจิ๋วขึ้นบนผืนผ้าที่ไม่มีใครสามารถทำได้มาก่อน สามารถที่จะเป็นได้ทั้งเครื่องมือแพทย์และก็เครื่องสำอางค่ะ โดยเครื่องสำอางนั้นประกอบไปด้วยแผ่นมาร์กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาร์กหน้าหรือว่ามาร์กหน้าเฉพาะจุดที่เราได้มีการออกแบบร่วมกับทางเซเลบริตี้จากเมืองไทยนะคะ ไปจนถึงเครื่องมือแพทย์ที่เป็นแผ่นแปะเข่านะคะ สามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดและก็อาการอักเสบสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมได้ นอกจากนี้ยังมีเข็มนำแสงปลูกผมนะคะ ที่จะสามารถช่วยปัญหาทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่มีผมร่วง ผมบาง หรือว่าศีรษะล้านได้นะคะ โดยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ก็สามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลพญาไทเปาโล และก็เครือสมิติเวชทั้งหมดค่ะ Microspike เข็มจิ๋วแต่ไม่เจ็บค่ะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะ ก็คงต้องย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อน สมัยที่ทีมวิจัยของเรานั้นดูสำรวจตลาดนะคะ เราก็พบว่าผลิตภัณฑ์เข็ม microneedle หรือเข็มจิ๋วเนี้ยมีอยู่ตามทั่วไปในแค่เฉพาะห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่ยังไม่มีการออกมาใช้จริง เนื่องจากติดปัญหาเรื่องของการผลิต ทางทีมวิจัยเราค่ะเลยได้เล็งเห็นโอกาสนี้นะคะ ที่จะสามารถผลิตกระบวนการผลิตที่สามารถรองรับตลาดอุตสาหกรรมได้จริง ใช้งานได้จริง และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายออกมา ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการไทยทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมงาน Thailand Synergy นะคะ การประกวดนั้นก็เป็นเพียงแค่ก้าวหนึ่งเท่านั้น แต่การสร้างเครือข่ายเนี่ยแหละค่ะคือก้าวที่สำคัญ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงาน Thailand Synergy กันเยอะๆ เชื่อว่าคณะกรรมการและก็คณะเลขานุการทุกท่านนะคะ จะดูแลทุกท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ